สวัสดีครับ คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่โออยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์นะครับ อยู่ในงานเนี่ย YouTube Shopping Accelerator Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ก็คือเขาได้เชิญชาว YouTuber Creator ทั้งหมด หกร้อย ช่องมาร่วมงานนี้เพื่อที่จะมาให้ทุกคนได้ร่วมกันขายของครับ ขายของของพวกนี้ก็มาจาก Shopee แล้วก็มาจากแบรนด์ชั้นนำต่างๆ สี่สิบเก้า แบรนด์ที่มาโชว์ในที่นี้ แล้วก็จะมีสินค้าหลายรายการเขาก็ยินดีที่จะให้สินค้าพี่โอมารีวิวก่อนนะครับ บางรายการคือรายการส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นของแพงๆเขาก็จะต้องรอให้เปิดการขายให้ได้ก่อนเพื่อที่เราจะได้เวลาขายเวลามีคนซื้อก็จะได้ค่าคอม แต่ตอนนี้สิ่งแน่ๆที่ได้เลยแฟนๆคลับของช่องนี้นะครับโอเคนิติเทพจะมีโค้ดส่วนลด มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดตั้งแต่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ ภายในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สิบเอ็ด พฤศจิกายน ใครอยากได้โค้ดนี้พอเที่ยงคืนปุ๊บทักหาพี่โอเอ้ยหรือไม่ก็ทักตอนนี้เลยก็ได้เอาโค้ดไปเอาโค้ดไปเลยนะครับ แล้ววันพอถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบเอ็ด ก็แย่งกันจะได้มีคนได้รับสิทธิ์นี้ ห้าสิบ ท่านของช่องนี้ครับ ที่จะเป็นโค้ดไม่ซ้ำกับช่องอื่น ถ้าสมมุติว่าพลาดช่องอื่นก็แวะมาช่องนี้ได้ พลาดช่องนี้ก็ไปช่องอื่นต่อนะครับ เขาได้ช่องละ หกสิบ คนเอ้ย ช่องละ ห้าสิบ คน ทั้งหมด หกร้อย ช่องที่ได้โค้ดนี้ครับ ดูซิว่ามีอะไรบ้าง มีอันนี้ มี มีเจ้าสัว ขาไก่ เอ้ยไม่ใช่หมูหนูแท่ง นี่ครับ เขาบอกว่าสำหรับท่านชาย ตูด ที่ทาตูดครับ อันนี้ถุงผ้า YouTube ถุงผ้า YouTube เขาก็แจกให้นะครับ มีผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงสุภาพสตรี มีหมวก YouTube ด้วยครับ ขอบคุณ YouTube ประเทศไทยนะครับ ที่จัดงานนี้แล้วก็ขอบคุณแบรนด์ต่างๆที่มาแจกของในวันนี้ด้วย ขอบคุณครีเอเตอร์ทั้งหมด ที่มาร่วมงานนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ